สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YOUWinIWin Official วันนี้เราจะมาดู ห้า ประเด็นหลังแดงเดือดในเมื่อคืนที่ผ่านมากัน กำแพงเมืองจีนชิดซ้าย ผีฉุดหงหลุนจากจ่าฝูง ห้า ประเด็นหลังลิเวอร์พูลโดนแมนยูบุกแบ่งแต้ม จากสกอร์ที่ปรากฏแน่นอนว่าผีแดงเป็นฝ่ายสมหวังอย่างแน่นอน เนื่องจากบุกมาเก็บแต้มในเกมสุดหินแบบนี้ได้ แถมยังฉุดคู่ปรับตัวฉกาจตกจากเก้าอี้จ่าฝูงด้วย ในขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลถึงแม้จะบุกกระหน่ำอยู่ฝ่ายเดียว แต่เกมนี้จังหวะสุดท้ายก็ไม่ลงล็อก จึงไม่อาจจะสอยตะข่ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาได้ สำหรับเกมที่ว่านี้หงแดงลิเวอร์พูลสร้างสถิติรองรับแฟนบอลสูงที่สุด ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนนับตั้งแต่เกม เอฟ เอ คัพแมตช์ฟัดกับเบิร์นลีย์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หลังประเดิมใช้อัฒจันทร์แอนฟิลด์โรดที่มีการต่อเติมความจุ และเป็นสถิติผู้ชมสูงสุดอันดับที่ สาม ของสโมสรเมื่อนับรวมกันทุกรายการ หนึ่ง เอนโดได้ไปต่อลิเวอร์พูลเปลี่ยนทีมจากเกมยูโรปาลีกนัดออกไปแพ้อูนิยงแซงสองต่อหนึ่ง เมื่อวันพฤหัสบดีเก้าราย โดยมีวาตารุเอนโดกับโกนาเต้ที่ได้ไปต่อ อย่างไรก็ดีหากจะยึดไลน์อัพจากเกมลีกนัดบุกไปคว่ำคริสตัลพาเลซสองต่อหนึ่ง เจเกนคล็อปใช้งานทีมชุดเดิมทั้งหมดยกเว้นโกนาเต้รายเดียวที่ได้ลงเล่นแทนควานซา สอง แม็กทอมกัปตันผีแรชฟอร์ดสำรอง เอริกเทนฮากกุนซือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมอบตำแหน่งกัปตันทีมให้กับสกอตต์แม็กโทมิเน่กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ทำหน้าที่แทนบรูโน่เฟอร์นันเดสที่ติดโทษแบนและถูกแทนที่โดยคอบบี้เมนู อย่างไรก็ดีมาคัสแรชฟอร์ดซึ่งมีอาการป่วยจนพลาดเกมแชมเปี้ยนลีกนัดเปิดบ้านพ่ายให้กับบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งต่อศูนย์ล่วงตกรอบแบ่งกลุ่มได้กลับมาอยู่ในทีมแต่มีชื่อเป็นตัวสำรองเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ไมนูจึงเป็นนักเตะปีศาจแดงที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมแดงเดือดในศึกพรีเมียร์ลีกโดยวัย สิบแปด ปีกับอีก สองร้อยสี่สิบสอง วัน และเมื่อนับรวมอเลฮันโดกรานาโชเข้าไปด้วย จึงเป็นครั้งที่สองที่เรดเดวิลใช้งานสองดาวเตะวัยทีนออกสตาร์ทในเกมฟัดกับหงแดงในรายการนี้พร้อมกัน ต่อจากคู่ของเวนรูนี่กับคริสเตียโนโรนัลโดในเดือนมกราคมในปี สองพันห้า สาม ครึ่งแรกผีเอาอยู่ จากที่เคยบุกมาแพ้ เจ็ดต่อศูนย์ ส่งผลให้เทนฮากมีบทเรียนที่จำขึ้นใจประกอบกับยามนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลงานที่เลวร้ายอีกด้วย การเล่นแบบเน้นเกมรับนั้น ชนิดรัดกุมจนถึงขั้นสุดขีดถูกกุนซือชาวดัตช์นำมาใช้ และปรากฏว่าตลอด สี่สิบห้า นาทีแรกขุนพลปีศาจแดงวางระบบป้องกันได้อย่างหนาแน่น และไม่เปิดโอกาสให้เจ้าบ้านได้สร้างปัญหาอย่างชัดเจนมากมายนัก และที่สำคัญหลังจบครึ่งแรกเรดแมชชีนมีโอกาสคลำเป้าถึง สิบห้า ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดที่พวกเขาเคยทำได้ในเกมแดงเดือดในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก นับตั้งแต่เดือนธันวาคมในปี สองพันสิบแปด แต่ที่เหลือเชื่อก็คือเจ้าบ้านซึ่งครองบอลได้เหนือกว่า หกสิบแปดต่อสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีประตูตอบแทนจากการส่งบอลเข้ากรอบ สาม ครั้ง ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลุ้น สอง ครั้ง แต่ซัดบอลไม่ตรงกรอบ ขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สัมผัสบอลในเขตโทษของลิเวอร์พูลได้แค่หนเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดของพวกเขานับตั้งแต่มีการจดบันทึกสถิติเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน อีกทั้งลิเวอร์พูลได้เตะมุมในครึ่งแรกถึง เก้า ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติมากที่สุดของพวกเขาในเกมพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด สี่ เสมอเหมือนหงส์แพ้ หลังจากเกมในครึ่งแรกจบลงไปแบบจืดชืด ครึ่งหลังเรดแมชชีนก็เดินเกมรุกแบบเต็มสูบ หมายจะเอาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ แต่กลายเป็นว่าเกมนี้บรรดาดาวเตะแผงหลังของผีแดง ก็ช่วยกันสกัดกั้นได้ทุกครั้ง โดยเฉพาะราฟาเอล วารานกับจอห์นนี่ อีแวน ที่เคลียร์ลูกอันตรายได้แทบทุกจังหวะ โดยจบ เก้าสิบ นาที สถิติชี้ว่าลิเวอร์พูลครองบอลเหนือกว่า หกสิบเก้าต่อ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้ลุ้นทำประตูมากถึง สามสิบสี่ ครั้ง โดยสามารถส่งบอลเข้ากรอบได้ถึง แปด ครั้ง ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ง้างไกลแค่ หก ครั้ง และเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวจากโอกาสของราสมุส ฮอยลุน ที่โดนอลิซงขยับเข้ามาบล็อก ซึ่งทำให้กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กยังคงต้องรอนับประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของเขาต่อไป ห้า จุดเปลี่ยนของผีแดงแน่นอนว่าหลังจากรอดตายในค่ำคืนที่ผ่านมาที่สามารถเก็บแต้มออกจากแอนฟิลด์ได้อย่างไม่น่าเชื่อชนิดที่คว้าคลีนชีตมาได้ มันถือเป็นผลการแข่งขันที่เกินคาดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว เนื่องจากทุกกูรูทุกรายการพากันฟันธงเป็นเสียงเดียวกันว่าลิเวอร์พูลจะชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และน่าจะมีสกอร์อย่างน้อย สอง เม็ดแบบชัวร์ๆเมื่อมองถึงฟอร์มของทั้งสองฝ่าย ฉะนั้นแล้วผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในเกมที่บุกไปเยือนลิเวอร์พูลน่าจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเริ่มตั้งต้นได้อีกหน หลังจากพวกเขามีผลงานที่ดูไม่ดีมานาน และกระเด็นตกรอบถ้วยแชมเปี้ยนลีกไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันต้องรอดูอีกนิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะวนลูปกลับไปสร้างผลงานที่เรียกเสียงโห่จากสาวกอีกหนหรือไม่ เนื่องจากฟอร์มในสนามของพวกเขายังไม่น่าไว้วางใจ แม้จะบุกไปเก็บหนึ่งแต้มจากลิเวอร์พูลได้ก็ตาม สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ